ในที่สุดเราก็ได้เห็นดีไซน์เต็มรูปแบบของ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra เป็นครั้งแรก รวมถึงดูรายละเอียดการออกแบบด้านหลังนอกจากนี้เรายังทราบรายละเอียดเกี่ยวกับน้ำหนักความหนา การปรับปรุงกล้องโดยเฉพาะการบันทึกวิดีโอสัญญาณ เอส โอ เอส จากดาวเทียม และอื่นๆอีกมากมายวิดีโอนี้อัดแน่นไปด้วยรายละเอียด ดังนั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า Leaks เพิ่งเปิดเผยการออกแบบเต็มรูปแบบของ S ยี่สิบห้า Ultra และไม่น่าแปลกใจเลยที่ด้านหลังจะดูเหมือนกับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra เกือบทุกประการเรามีหมายเลขเท่ากัน กล้องใน layout เดียวกันและพูดตามตรงฉันไม่ได้คาดหวังอะไรที่แตกต่างออกไปดูเหมือนว่า Samsung จะมี พบกับข้อจำกัดด้านการออกแบบด้วยการตั้งค่ากล้องซึ่งแตกต่างจากคู่แข่งบางรายที่ไม่ใช้เกาะกล้อง และการเปลี่ยนรูปลักษณ์ตอนนี้ก็อาจหมายถึงการกลับไปสู่รูปแบบเก่าๆซึ่งฉันคิดว่าจะเป็นย้อนกลับไปหนึ่งเก้าการออกแบบเลนส์แต่ละชิ้นยังคงเป็นสิ่งที่ฉันชื่นชอบและแม้ว่าการออกแบบจะเป็นเรื่องส่วนตัว ฉันดีใจที่ซัมซุงไม่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงที่ไม่จำเป็นที่นี่เช่นการเพิ่มปุ่มกล้องเฉพาะ เพราะพวกเขาเริ่มหมดไอเดียแล้วถ้าคุณลองสังเกตดีๆคุณอาจจะสังเกตว่าการออกแบบวงแหวนของกล้องนั้นคล้ายกับสิ่งที่เราเคยเห็นบน Z Fold หก โดยมีร่องเหล่านั้น อย่างไรก็ตาม iUniverse ชี้ให้เห็นอย่างรวดเร็วว่า S ยี่สิบห้า Ultra จะไม่มีร่องเหล่านั้น แต่จะยังคงรูปลักษณ์ที่คล้ายกับ S ยี่สิบสี่ Ultra ไว้ดังนั้นจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในส่วนนี้ แล้วอะไรที่แตกต่างกันจริงๆ ขั้นแรกด้านข้างของ S ยี่สิบห้า Ultra เป็นแบบแบน เช่นเดียวกับ S ยี่สิบสี่ Plus ในขณะที่ด้านหลังโค้งเล็กน้อยอย่างที่เห็นในภาพเรนเดอร์เหล่านี้ Alex ไม่ได้เน้นถึงการเปลี่ยนแปลงนี้มุมของโทรศัพท์ยังถูกเอียงมุมอีกด้วย ซึ่งอาจทำให้ถือได้สบายขึ้นเล็กน้อยแม้ว่าโดยส่วนตัวแล้วฉันจะชอบดีไซน์แบบกล่องมากกว่าก็ตาม ของรุ่นก่อนๆสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นคือขอบหน้าปัดซึ่งบางที่สุดเท่าที่เคยมีมา สมาร์ทโฟนที่บางกว่า iPhone สิบหก Pro Max อีกด้วยถือเป็นชัยชนะด้านการออกแบบที่สำคัญมาก โดยรวมแล้ว S ยี่สิบห้า Ultra ยังคงดูเหมือนอุปกรณ์ Galaxy Note มากและในฐานะแฟน Note นั่นเป็นข้อดีอย่างมากในหนังสือของฉันตอนนี้มาพูดถึงวิดีโอกันบ้างคุณได้ คงเคยได้ยินนักวิจารณ์หลายคนพูดว่า iPhone ครองตลาดการบันทึกวิดีโอในขณะที่ Samsung เหนือกว่า ในด้านการถ่ายภาพฉันเห็นด้วยว่า iPhone มีคุณภาพวิดีโอที่ดีกว่าเล็กน้อยแต่ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra อาจเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้ iUniverse อ้างว่าการบันทึกวิดีโอบน S ยี่สิบห้า Ultra มีได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างมากและนี่ไม่ใช่แค่ข่าวลือแต่ได้รับการยืนยันแล้วหากคุณชอบถ่ายวิดีทัศน์โอ เหมือนกับที่ฉันทำนี่เป็นข่าวดีโทรศัพท์จะยังคงใช้เซ็นเซอร์หลัก สองร้อย เอ็ม พี เหมือนเดิมแต่ซอฟต์แวร์ การเพิ่มประสิทธิภาพและโปรเซสเซอร์ที่ได้รับการปรับปรุงกำลังขับเคลื่อนการอัปเกรดวิดีโอเหล่านี้ตราบใดที่เรากำลังเห็นการปรับปรุงฉันก็ร่วมด้วยเมื่อพูดถึงการปรับปรุง iUniverse ก็เช่นกันได้รับการยืนยันแล้วว่ากล้องอัลตราไวด์กำลังได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่โดยเพิ่มจาก สิบสอง เอ็ม พี เป็น ห้าสิบ เอ็ม พี ความละเอียดหมายถึงคุณจะสามารถครอบตัดภาพมุมกว้างพิเศษได้โดยไม่สูญเสียรายละเอียดมากนัก ซึ่งมีประโยชน์มากนอกจากนี้จำนวนเมกะพิกเซลที่มากขึ้นยังช่วยปรับปรุงการถ่ายภาพมาโครและช่วยให้ เพื่อการบันทึกวิดีโอ แปด เค ที่ดีขึ้นแต่ตรงนี้เป็นจุดที่สิ่งต่างๆจะดีขึ้นเล็กน้อย น่าผิดหวังข่าวลือก่อนหน้านี้บอกเป็นในว่า เอส ยี่สิบห้า Ultra จะมาพร้อมกับกล้อง Telephoto สาม เอ็กซ์ ห้าสิบ เอ็ม พี แต่นั่นไม่ได้เกิดขึ้น Samsung จึงเลือกใช้เลนส์ Telephoto สาม เอ็กซ์ สิบ เอ็ม พี แทน เลนส์ที่มีมาตั้งแต่รุ่น เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ในฐานะคนชอบถ่ายภาพ สาม เอ็กซ์ องค์ประกอบที่สมบูรณ์แบบฉันหวังจริงๆว่าจะมีการอัปเกรดที่นี่ความละเอียดที่สูงขึ้น น่าจะทำให้ได้ภาพที่มีรายละเอียดมากขึ้นและคุณภาพของภาพโดยรวมดีขึ้นเมื่อซูม สาม เท่า ฉันจึงไม่สามารถซ่อนความผิดหวังของตัวเองได้อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่ฉันประทับใจก็คือ คือการลดน้ำหนักเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะบางกว่า iPhone สิบหก Pro Max แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันหนักแค่ สองร้อยสิบเก้า กรัมเมื่อเปรียบเทียบแล้ว เอส ยี่สิบสี่ Ultra หนัก สองร้อยสามสิบสาม กรัม นั่นคือน้ำหนักลดลง สิบสี่ กรัมในขณะที่ยังคงความจุแบตเตอรี่เท่าเดิมเพื่อใส่สิ่งนั้นลงใน iPhone สิบหก Pro Max มีน้ำหนักมากกว่าที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กรัมแต่เดี๋ยวก่อนยังมีอีกมันยังมี โทรศัพท์ S Ultra ที่บางที่สุดเท่าที่เคยมีมาโดยมีความหนาเพียง แปดจุดสอง มิลลิเมตร ซึ่งบางลง ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra เมื่อพิจารณาถึงความอิ่มตัวของการออกแบบสมาร์ทโฟนนี่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญหน้าจอ กว้างขึ้นเล็กน้อยแต่ด้วยขอบที่บางลงทำให้ตัวเครื่องเองก็แคบลงด้วย น่าจะทำให้รู้สึกยอดเยี่ยมเมื่อถือไว้ในมือสุดท้ายนี้ข่าวดีสำหรับผู้ที่ตื่นเต้นเกี่ยวกับ ระบบสื่อสารผ่านดาวเทียม เอส ยี่สิบห้า Ultra ได้รับการรับรองจากศูนย์คุณภาพแห่งประเทศจีนและจะ รองรับการสื่อสารผ่านดาวเทียมอย่างเป็นทางการ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ควรจะมีคุณสมบัตินี้ และ แถมยังมีการปรับแต่งซอฟต์แวร์ใน ยู ไอ เพื่อรองรับแต่ Samsung ก็ตัดออกไปในนาทีสุดท้าย โชคดีที่คราวนี้ไม่ใช่แบบนั้นเช่นเดียวกับการนำ Google ไปใช้กับ Pixel เก้า คุณสมบัตินี้อาจมีไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินเท่านั้นโดยไม่มีการสื่อสารสองทางซึ่งเป็นเรื่องเล็กน้อย ความผิดหวัง Google เสนอฟีเจอร์นี้ให้ใช้งานฟรีเป็นเวลา สอง ปีบน Pixel เก้า ดังนั้นมันคงจะน่าสนใจ เพื่อดูว่า Samsung จะทำอะไรคล้ายๆกันหรือไม่ก่อนจะสรุปหากคุณมี เอส ยี่สิบสี่ Ultra คุณควรได้รับการอัปเดต One ยู ไอ หกจุดหนึ่ง หนึ่ง เร็วๆนี้ฉันได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับ ยี่สิบสี่ รุ่นใหม่ คุณสมบัติที่คุณจะได้รับจากการอัปเดตนั้นคลิกที่นี่เพื่อตรวจสอบและเราจะพบคุณที่นั่น